พ่อนาคสุดเซ็งเลยนะคะแหวนทองฝังเพชรที่ใส่อยู่นิ้วมือข้างซ้ายหลุดหายระหว่างที่โปรยทานงานบวชของลูกชายค่ะล่าสุดมีการตั้งรางวัลแล้วนะคะถ้าหากใครพบเห็นเจอแล้วนำมาคืนจะให้เงินรางวัลตอบแทนเนี่ยจำนวน ห้าหมื่น บาทเลยค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณณัฐพงษ์แพรชายอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะซึ่งเป็นผู้เสียหายและเป็นพ่อของนาคค่ะเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะที่วัดหัวคุ้มตำบลไผ่ล้อมอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะในระหว่างที่กำลังเตรียมตัวที่จะโปรยทานค่ะแหวนข้างขวาเนี่ยถอดออกหมดแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าแหวนวงที่หายเนี่ยแหละค่ะเขาใส่อยู่ที่ข้างซ้ายเป็นแหวนทองฝังเพชรหลวงพ่อเพิ่มนะคะและในจังหวะที่นำมือซ้ายหยิบเหรียญโปรยทานแล้วก็โยนออกไปเนี่ยแหละค่ะแหวนของเขาเนี่ยหลุดออกไปด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นเขารู้ตัวทันทีเลยว่าแหวนหลุดออกไปก็เลยหยุดโปรยทานแล้วก็มีการประกาศตามหาค่ะว่าใครเห็นแหวนวงนี้ให้นำมาคืนนะคะแต่ปรากฏว่าในงานไม่มีใครนำมาคืนเลยค่ะแล้วระหว่างนั้นเขาก็มีการตามหามาโดยตลอดมีการนำแหวนวงนี้เนี่ยมาโพสต์ลงโซเชียลนะคะจนกระทั่งมีการตั้งรางวัลว่าถ้าใครหาแหวนวงนี้เจอแล้วนำมาคืนให้จะให้เงินเป็นค่าตอบแทนเนี่ยห้าหมื่นบาทเลยถามว่าแหวนวงนี้มีมูลค่ามากเท่าไหร่เขาบอกว่ามีมูลค่าสักประมาณ หนึ่งแสน บาทแต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือมูลค่าทางจิตใจค่ะแหวนวงนี้นะคะเป็นแหวนทองคำฝังเพชรหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วถูกสร้างขึ้นมาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า วงเท่านั้นตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะก็วอนว่าหากใครเนี่ยที่เห็นแหวนวงนี้ให้นำมาคืนเถอะเพราะว่ามีคุณค่าทางจิตใจมากๆนะคะแต่ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะถ้าเห็นว่าใครเอาไปแล้วไม่นำมาคืนแล้วนำไปขายและมีหลักฐานในการดำเนินคดีก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะแต่ถ้าหากนำมาคืนก็จะไม่มีการดำเนินคดีค่ะ